ครับ สวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ ครับขอนำเสนออีกตัวครับตัวนี้เป็น NQR 175 แรงครับ175 NQR ตัวนี้เดิมนะตัวนี้เดิมประตูเดิมนี่ไหม NPR สติกเกอร์เดิมนะครับ ยูโร 3 เดิม การันตีความเดิมครับ เดิมนะครับรถเดิม ขณะนี้ยังติดเครื่องครับอันนี้ติดเครื่องเครื่องเงียบมากครับผม สวยมากครับสะอาดภายใน อุปกรณ์ทุกชิ้นครบนะครับคันนี้ครบ เดิม ครับเห็นไหมเบาะเบอร์มีขาดคนขับหน่อยเดียว ข้างในรถไม่เคยชนนะฮะรถเดิมข้างใน ครบ ถ้าลูกค้าจะได้แบบตู้ได้นะครับแบบกระบะหรือแบบคอกพร้อมกระบะพร้อมคอกได้ครับ ได้ครับคันโซคัสซีสวย เป็นตรงขางเป็นเหล็กนะครับถ้าเราจะทำเป็นคอกเป็นบรรทุกได้ครับหรือว่าเอาแบบตู้ได้ทั้งสองอย่างครับ คัสซีเดิมไม่เคยพ่นสี ยาง825ครับ น็อตไม่เคยขยับเครื่องท้ายเกียร์ครับผม ตัวนี้ จะเป็นรถบรรทุกอยู่ทางกรุงเทพนะครับ วิ่งส่งของไม่แรงนะครับตัวนี้ราคาไม่แรงถ้าสภาพตู้ก็500,000 กว่าบาทครับผม 580,000 บาท ถ้าเอาสภาพตู้นะฮะ ถ้าเอาเป็นสภาพคอก กระบะคาโก้ แล้วก็คอก ก็อยู่600,000 กว่าบาทครับผม ไม่เกิน700,000ครับถ้าเป็นคอกกับปลาใหม่หมดก็ ไม่น่าจะถึง700,000ครับตัวนี้ ยอดจัดเต็มนะครับ จัดได้650,000ถึง700,000ครับตัวนี้ ทรงคัสซีสวยครับ เป็นเบรก ลมเบรกเสริมเรียบร้อยแล้วครับเป็นเบรกเสริมลมเรียบร้อยแล้ว มาดูด้านในครับ มาดูด้านใน รถสองข้างเดิมนะฮะรถเดิมนี่ สวยประตูสองข้างเดิมนะครับ เดี๋ยวจะยกหัวเกียร์ให้ดูเครื่องครับ การันตีความเดิม มีเก็บรายละเอียดมานิดหน่อยครับประตูสองข้างเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะครับเครื่องไม่ได้ล้างยังไม่เคยแกะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ด้านในด้านล่าง ครบนะครับ การันตีความเดิม เครื่องไม่มีหลวมครับ ดูแล้วครับเจียว่ามันเครื่องไม่มีหลวม ครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี56นะครับ56รถสวยครับ ราคานี้ลูกค้าต้องรีบนะครับ ราคา500,000 กว่าบาท175นะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบตู้ได้นะครับแบบเป็นกระบะคาโก้หรือว่าเป็นคอกสูง ทางเต็นท์เราจัดให้นะครับลูกค้าก็จอง ทำเอกสารจองแล้วว่าจัดเป็นแบบตู้ก็ได้หมดครับมีลาย ผ่อนเป็นรายเดือนรายปีเหมือนกันทุกคันครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ ที่เต็นท์กำมันธรรมนูญ ที่อำเภอกุลัง สนใจก็โทรมา 083-344-3519 ขอบคุณครับ